มันมีคอมเมนต์หนึ่งฮะเขาบอกว่า R35 ผู้หญิงก็บอกว่าแค่นิสสันฉันน่ะต้องนั่งเบนซ์ผมก็เลยอยากรู้ว่าระหว่าง GTR R35 คันเนี้ยกับเบนซ์คันข้างๆเนี่ยผู้หญิงจะเลือกคันไหนมากกว่ากันนะวันนี้เรามาดูกัน
ระหว่างรถสองคันเนี้ยครับ
นิสสันเหรอ
ใช่สีแดงคือนิสสันนะ
ใช่ครับ
กับอันไหน
กับรถเบนซ์ข้างๆเนี่ยครับ
กับเบนซ์สีเทาครับผม
เลือกเบนซ์สีเทา
เลือกเบนซ์สีเทาใช่ไหม
พี่เห็นรถสองคันนี้ไหมครับสีแดงกับสีเทาถ้าเป็นพี่พี่ชอบคันไหนครับ
เป็นส่วนตัวนะคะเป็นสีแดง
ใช่ครับ สีแดงกับเบนซ์สีเทาครับ
มันจะมีเบนซ์กับนิสสันคันสีแดงสองคันนั้นอ่ะ
พี่เลือกคันไหนครับระหว่างเบนซ์สีเทากับนิสสันสีแดง
ให้เลือกได้หนึ่งคันเลือกเล่นๆป้าครับป้าครับโทษนะครับขอสอบถามนิดนึงรถเก๋งนิสสันกับรถเก๋งเบนซ์ใช่ปะ
นิสสัน นิสสันสีแดง
ค่ะ
ถ้าว่าผมให้ป้าเลือกคันหนึ่งอ่ะเป็นป้าป้าจะเลือกคันไหน
ป้าเลือกสีแดง
เลือกสีแดงเหรอ ขอสอบถามนิดนึงครับพี่เห็นรถมาสองคันนั้นไหมให้เลือกได้หนึ่งคันเนี่ยพี่เป็นคุณผู้หญิงจะเลือกคันไหน
สีเทา
สีเทาเบนซ์สีเทาใช่ไหม
ขอรบกวนเวลานิดนึงนะครับ ถ้าให้คุณผู้หญิงเลือกเนี่ยจะชอบคันไหนมากกว่าระหว่างสีแดงกับสีเทาครับ
สีเทา
สีเทานะครับเบนซ์ใช่ไหมครับ
เบนซ์สีเทาขออนุญาตสอบถามนิดนึงได้ไหมครับที่เห็นรถเก๋งนิสสันสีแดงกับรถเบนซ์ที่จอดข้างๆป่ะ รถเก๋งนิสสัน
นิสสันค่ะนิสสันแดงกว่า
นิสสันสีแดงสวัสดีครับแบบว่าถามเล่นๆเฉยๆว่าระหว่างสองคันนี้คือเลือกคันไหนคันสีแดงกับคันเนี้ยเบนซ์สีเทาเนี่ยถ้าเป็นน้องน้องจะเลือกคันไหนครับ เลือกเบนซ์ใช่ไหมขออนุญาตสัมภาษณ์สอบถามได้ไหมครับมันมีรถสองคันเบนซ์สีเทาคันนี้กับสีแดงเนี่ยคันนี้เก๋งนิสสัน
อ๋อ
เลือกคันไหนครับ
พี่ต้องเลือกรถเบนซ์
รถเบนซ์ใช่ไหมอ๋อ
เบนซ์สีแดงสีเทากับเนี่ยเหรอสีแดงเหรอ
ใช่ใช่ถ้าให้เลือกได้คันหนึ่ง พี่เลือกคันไหนครับ
พี่ชอบเบนซ์สีเทามากกว่า
เบนซ์สีเทา